สวัสดีครับนี่ก็วันที่ 3 แล้วนะครับ ก็มาแวะกินอาหารไทยที่ เมืองเชสเตอร์นะฮะเป็นเมืองเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ อยู่ทางตอนเหนือนะครับของใกล้ๆลิเวอร์พูลนะฮะก็อาหารไทยครับ วันนี้เราแบบขาดอาหารไทยมา 2 วันนะให้กิน แบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะนี่ผัดกะเพราผัดไทยนะครับดู
ต้มยำต้มข่า
ต้มข่าไก่ต้มมีพะแนงก็เหมือนนะครับ ก็อันนี้ชื่อร้าน สยามไทยนะฮะอยู่ที่ Chester นะครับร้านสวยเลยมุนนิดนึงนะครับร้านนี้ใหญ่มากนะครับ โต๊ะนี้ผมว่าน่าจะประมาณสัก40-50 โต๊ะนี่คือโซนไปตรงนู้นอีกนะครับ แล้วก็มีชั้น2เป็นอาหารญี่ปุ่นนะฮะ คือ จะเห็นว่านี่คือแค่โซนนี้ที่นั่งได้มันหรูมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึงถ้าตกแต่งสวยอยู่เปิดมา 12 ปีใครก็เป็น Chester นะครับ ต้องมาลองทานดูนะครับ เพราะว่ารสชาติแบบไทยแท้ๆแล้วก็ เขาเรียกว่าดูแลเป็นคนไทยหมดเลยนะครับ เจ้าของเป็นร้านคนไทยด้วย โอเค เดี๋ยวเรากินกันดีกว่า ทานกันครับ คนยังน้อยเพราะว่าเดี๋ยวมา2 ทุ่มกันครับ2 ทุ่มอันนี้ มุมร้านนะครับ ชั้น2ใหญ่อยู่ มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยครับ โอ้ยจุกอิ่มมาก อันนี้โซนญี่ปุ่น เป็นโต๊ะ คิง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  อย่าลืมมากินกันนะครับ
Preview. Preview.